สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ เออจะมารีวิวในการวิธีชงชานะครับ ของร้าน กัญชงชงชานะครับ สรรพคุณของกัญชงก็จะมีเยอะมากมายนะครับ มีทั้งใบ ช่วยเป็นยาบำรุงโลหิตนะครับทำให้รู้สึกผ่อนคลายสดชื่น ช่วยทำให้นอนหลับสบายนะครับ เรามาดูวิธีการชงนะครับ เออนำถุงนะฮะอย่างนี้นะครับ ในถุงใหญ่ หนึ่งซองจะมีสิบห่อนะครับ เราก็มาใส่แก้วนะครับ อ่าครับ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เราเทน้ำร้อนนะฮะ จากที่สูงเนี่ย ให้น้ำร้อนเนี่ยโดน ถุงชานะฮะ จะทำให้ใบชาเนี่ยตื่นตัวแล้วก็ คายรสชาติออกมานะครับ อ่าครับ สองนะครับ แช่ถุงชาไว้ในแก้วประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับ สามนะครับ เขย่า เอ่อถุงชาไปมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องรอหลังจาก เอ่อ หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับ แล้วเราก็ต้อง ยกถุงชาออก ซึ่งสามารถทานได้ สองถึงสาม น้ำเลยนะครับ สรรพคุณของกัญชงนะฮะ เรายังสามารถนำใบชาของมันนะฮะ ไปปรุงใส่อาหาร เพื่อความนัวได้นะครับ ก็ ลองดูนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดตามได้ทาง Facebook นะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ ชื่อร้านเขาอยู่นะครับ กลับมาพบกับช่วงหลังจากที่แช่ถุงชาไว้ในแก้วประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็เอ่อใบชานะฮะ เขาบอกให้เขย่าประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ นี่นะครับ ยกเข้ามาใกล้ๆนะครับ หลังจากที่ทิ้งไว้ก็ บอกเลยครับ กลิ่นหอมมากครับ ขึ้นขึ้นไปถึงสมองเลยนะครับ น้ำก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ทานมากทานน้อย ทำให้ กินเป็นประจำเนี่ยจะช่วยลดเอ่ออาการไมเกรนแล้วก็ทำให้หลับสบายขึ้นนะครับ ยังไงก็วิธีชงนี่ง่ายมากครับ ไม่มีความรู้ก็สามารถชงทานที่บ้านคอนโด หรือว่าซื้อไปฝากให้ เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ